ทีนี้วิทยุกระจายเสียงนักเลงต่อนอากาศผ่านสองทางปองเยี่ยมและซองลมพาท่านผู้ชมไปซองเบิ่งฮ้านข้าวเปียกที่ต้มด้วยเตาฟืนอย่างดีมีอย่างเป็นตาแซ่บไปอย่างลูกค้าคือเข้าฮ้านหลายแท้แอดจะพาไปป้อนหน้าแพ้แว่แบบแนบซิดกันเลยทีเดียวบอกเลยว่าเสี่ยวที่จะถึกจ่องแม่ค้าลงกลางกระบาลย้อนมาสร้างความน่ารำคาญอย่างเกี้ยวไปเกี้ยวมาหลังจากที่ได้เข้าไปส้มลำแซมแลมเบิ่งแล้วสังเกตเห็นได้ว่าฮ้านเพิ่นจะมีแต่ข้าวเปียกไก่จีกเท่านั้นที่เป็น
ออก จับ มี บอก กัน และ จะสั่ง และ
signature ของทางฮ้านกับซีเมนต์เครื่องในไก่ใส่ถุงมาขายแบบนี้ที่มักจ้ำแจ่วกินนุ่มๆกันเน้นเป็นเครื่องในและกับพวงไข่ที่มักแห้งกันเน้นเป็นปีกเป็นคาเป็นคอไปสลาบางถุงเพิ่นก็จะปนกันย่างละเล็กละน้อยและก็มีขนมคูเป็นก้อนตะมูตะมีน่าฮักดีได้และมาเบิ่งจานไก่พร้อมด้วยเครื่องในที่แอดสั่งมาบอกเลยว่าโคตรเป็นตาแซ่บและที่คักไปก็นั้นน้ำแจ่วของทางฮ้านก็เจ้มจนเกินตามาคุยคักๆใส่กับตอนไก่หรือว่าเครื่องในโอ้โหยบอกเลยว่าได้ก้าแล้วก็มาต่อกันกับข้าวเปียกถ้วยนี้ที่แม่ครัวเบิ่นได้ประเคนใส่ทั้งหอมใส่ทั้งไก่จีกใส่ทั้งตอนเลือดถ้าอยากกินให้แซ่บก็ต้องเพิ่มสีสันและรสชาติด้วยมะเขือป่นจากสอง
ไผ่ ส่วนไผ่ บาง และ และ เอา แล้ว ถ้า
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าบวงตอนด้วยไก่และเครื่องในขนมคูลงไปแล้วก็ซาวซาวซาวเอื้อนผู้สาวเด้อสาวที่แปลว่าคนหนนะเอาว่าหน้าตาเป็นตาอีดขนาดได้ก็ขอฝากเตือนให้ท่านผู้ชมทั้งหลายมีสติระวังตัวเด้อคิดจะตามไปอย่าใส่หมักเพชรหลายบอกเลยว่าเด็ดเพชรแสบดากคักขนาดขณะที่คนอื่นกำลังกินไปฮอดสายต่อสายเจ๊ใหญ่ก็ยัง
เพิ่ม ใส่ บ่ได้ เบิ่ง แต่ ถ้า ขอบอก ใน ทาง
move on จากเครื่องในบ่ได้พอจะคุยแจวคักๆและกระโมมเข้าให้
วาย
สาใจสุดๆนี่ตอมหับรถเริ่มทำงานเพิ่นกระยุดบ่อยู่ไม่ถูกประคองเส้นเข้าปากด้วยความนิ่มนวลหอมของเตาฟืนและน้ำซุปกระดูกไก่นี่อบอวนไปทั่วแกนสมองเอากระเพาะและลำไส้จนในห้องออกมาว่าเอาอีก
บัด ใส่ กิน เล่น
เอาอีก
สำหรับ
ไปที่ฮับสมรายการของพวกเขามาถึงขนาดนี้แล้วคิดอยากไปลองเสียมก็ถือว่าเป็นข้าวดีของพวกท่านข้าพเจ้ากำลังจะเว้าสู่ฟังว่าแม่นฮ้านใดตั้งอยู่บ้านเมืองใดของประเทศลาวก็ขอแนะนำไว้ให้นั่งนิ่งๆอย่าหายใจเสียงดังและก็อย่าเฝ้าลุกไปเข้าห้องน้ำเพื่อจะได้บ่พลาดข่าวสารดีๆฮ้านนี้และแม่นฮ้านข้าวเปียกไก่หนองบอนอยู่บ้านหนองบอนห้อมสิบสามเพิ่นแม่นจะตั้งอยู่หลังห้องการน้ำเทินอีกซื่อหนึ่งที่หลายๆคนจะฮู้กันว่าฮ้านข้าวเปียกน้ำเทินเพิ่นแม่นเปิดตั้งแต่วันจันทร์หาวันศุกร์เวลาเก้าโมงครึ่งตอนเช้าหาบ่ายโมงนี่ก็เบิดละเด้อ
นั้น เพราะว่า แต่ และ ตั้ง หัน หรือ หัน จบข่าว